ความมืดภายใน ภายหลังจากที่เราหลับตาเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติ ของผู้ที่ใจยังไม่หยุดไม่นิ่ง อย่าไปถือว่ามันเป็นอุปสรรค ต้องถือว่า ความมืดเป็นเรื่องธรรมดา เวลาเราหลับตาแล้วพบความมืด ก็ต้องทำใจให้เป็นมิตรกับความมืด อย่าถือความมืดมันเป็นเกลอเป็นสหาย ของเรา และเราจะได้อยู่กับความมืดอย่างใจสบายสบาย โดยไม่ หงุดหงิด ฮึดฮัดขึ้นมาเรามานั่งทางนานแล้วไม่สว่างสักทีเป็นมิตรกับความมืด แต่ความมืดก็จะเป็นมิตรกับเรานี่มันก็เป็นเรื่องแปลกทีเดียวนะแต่เรา ฮึดฮัดหงุดหงิดจะเพ่งขับไล่ความมืดให้มันออกไป หรือพยายามจะไปนึกถึงความสว่าง มันยิ่งตึงมันยิ่งเครียดมันไม่ถูกหลักวิชา ตั้งนิ่งนิ่งนุ่มนุ่มละมุนละไม ทำใจสบายสบาย อยู่กับความมืด สักพักหนึ่ง เดี๋ยวตัวก็จะค่อยๆโล่ง โปร่งเบาสบาย ขยาย แสงสว่างก็จะเกิดขึ้นมันก็เป็นขั้นเป็นตอนไป ให้เริ่มต้นทำให้มันถูกวิธีถูกหลักวิชาเท่านั้นแหละ เดี๋ยวเราก็จะกำความสำเร็จเอาไว้ล้านเปอร์เซ็นต์ ว่าอะไรยังไงเราก็ต้องสำเร็จอย่างแน่นอนเข้าถึงกันอย่างแน่นอน ไอ้ที่เข้าไปถึงแล้วเป็นไปไม่ได้หรอก ถ้าเราขยัน แล้วก็ทำถูกถูกหลักวิชา มันตรึกมันนึกมันคิดมันฝึกฝนไป สังเกตไปเรื่อยๆมันจะไปสู้เราได้อย่างไร เดี๋ยวมันก็แพ้เรา ฝึกไปเรื่อยๆสบายๆ เราไม่ต้องไปควานหาอะไรในที่มืด เผื่อว่าจะเจอดวงหรือองค์พระก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกนะให้ดูเฉยๆ เพราะดวงกับองค์พระเนี่ยมีอยู่แล้วในตัว เมื่อเราอยู่ห้องมืดๆในห้องเต็มไปโต๊ะเตียงต่างตู้เก้าอี้อะไรต่างๆของมันโต๊ะก็เยอะ แล้วเข้าไปในห้องมืดใหม่ๆนี่มันไม่คุ้น มองอะไรไม่เห็นละทั้งๆที่โต๊ะเตียงต่างตู้ก็มีอยู่พร้อมแต่พอเรายืนนิ่งๆนะทำเฉยๆเดี๋ยวสายตาเราก็จะค่อยๆคุ้นกับความมืด จากมืดมิดก็มามืดมาก จากมืดมากมามืดมัว มาสลัวสางๆพอที่เราจะเห็น ตู้โต๊ะเตียงต่างได้ พอที่จะ ค่อยๆเดินไปข้างฝา ค้นหาสวิตช์ไฟได้ มืดภายในตัวก็คล้ายๆกันอย่างนั้นแหละ ทำให้เราคุ้นกับความมืดด้วยใจที่สบายๆความสบายเท่านั้นแหละ จึงจะทำให้เขาถึงธรรมะ ความลำบากไม่มีทำให้ใครได้เข้าถึงธรรมะเลย ต้องอารมณ์สบาย แม้พระธุดงค์เข้าป่าเข้าเขาโอ้ยน้องคลองบึง เจอความทุรกันดารในทุกๆด้าน แต่เวลาจะเข้าถึงธรรมเวลาใจจะหยุดจะนิ่งก็ต้องอารมณ์สบาย ต้องอารมณ์สบายอย่างเดียว ไม่สบายเป็นไม่เห็นหรอก แม้เราจะรู้ว่า อารมณ์สบาย จะทำให้ ใจมันหยุดมันนิ่งมันเข้าถึงธรรม แต่บางคนไม่รู้วิธีการ พยายามไปควานหาอารมณ์สบาย เลยไม่สบายเลย เพราะมัวไปหายังไงมันนี่สบาย ตั้งท่าอยู่ตั้งเป็นชั่วโมงเลยหาอย่างเอ๊ะอย่างนี้สบายไหมนั่งท่านั่นท่านี้นึกอย่างนั้นอย่างนี้สบายไหมจริงๆอารมณ์สบายนะมันมีอยู่แล้ว แค่เราทำใจนิ่งๆเฉยๆนั่นแหละ เดี๋ยวอารมณ์สบายมันมาเอง ช้าก็อยู่เพราะไปหาอารมณ์สบายแล้วมันไม่สบายนี่แหละอย่าไปควานหา ทำนิ่งๆเฉยๆเดี๋ยวก็มีมาเอง ทั้งอารมณ์สบายทั้งแสงสว่าง ทั้งดวงใสๆองค์พระใสๆต้องจับหลักตรงนี้ดีนะ